นี่เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มักจะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่เสมอสำหรับโก โกสินทร์ครับ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะเพิ่งเปิดแผงผักนั่งขายอยู่ที่ตลาดแถวบ้านนี่แหละ จังหวัดเชียงใหม่นะฮะซึ่งแม้ว่าเจ้าตัวจะเผยว่าไปช่วยพ่อตาแม่ยายขายเนี่ยนะครับเป็นผักที่เหลือจากการทำสวนที่บ้าน แต่พอรูปนี้ถูกแชร์มากขึ้นนะฮะหลายคนก็เข้ามาทักรวมถึงมีงานเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆติดต่อเข้ามาด้วยไปฟังกันครับ
พ่อตาแม่ยายเขาไปขายของที่ตลาด เป็นตลาดเวียนตามหมู่บ้านเวลามีผักที่มันเหลือจากสวนก็จะมาขาย ถ้าเวลาที่ขึ้นไปก็จะมีไปบ้างครับมีไปช่วยบ้าง รู้สึกว่าของที่ขายขายดีขึ้น แล้วก็ ผักที่มาขายวันหลังๆเนี่ยก็จะจองหมดเร็วขึ้นหนึ่งคือมาถามแล้วสองเพื่อนในวงการพี่ๆในวงการจะมาถามแล้ว ถามบ้างหยอกบ้างประชดบ้าง ทุกคนจะมาขำๆครับ แล้วก็ มีงานเข้าบ้างแต่จะมีงานเข้ามาแปลกๆนะครับผมจะมีการวิจัยแบบพวกเผาน้ำพวก
เป็นแนวเกษตร
ของแนวเกษตรให้มันมาช่วย งานพวกเกษตรก็จะโทรเข้ามาก็รับครับ
ส่วนเรื่องที่จะมีทายาทนะครับ เจ้าตัวบอกว่าเริ่มกังวลแล้วล่ะ ก็กำลังจะพยายามอยู่ ซึ่งเจ้าตัวก็จริงจังกับการมีลูกมาก ๆ เลยนะครับ ถึงขนาดมีการโชว์สเต็ปคุณผู้ชม เป็นสเต็ปเคล็ดลับการออกกำลังกายที่ได้รับความรู้จากคุณมิกบรมวุฒิอีกด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการพึ่งทางการแพทย์บ้างแล้ว
ผมจะต้องมีให้เร็วที่สุดนะกังวลว่าอยากมีแล้วฝากไข่ครับแล้วก็ตรวจความแข็งแรงของไข่ของผู้หญิงเองแล้วก็ตรวจอสุจิของผมเองพยายามอยู่ครับพยายามแบบ ซ้าย7ขวา5ล่าง2โยกขึ้น1 ออกกำลังกายก่อนแบบ
คืออะไรครับ
ออกกำลังกายก่อนมีกิจกรรมนะครับนี่5 7นี่5ลง2ขึ้น1ทริคที่บอกว่าอยากได้ลูกชายลูกสาวอะไรประมาณนี้ผมเพิ่งได้รับความรู้ใหม่นะเพิ่งเปิดโลกคือคุณมิกบรมวุฒิเขาเปิดตาเปิดโลกให้ผม
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage TrueInside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ